พี่น้องพี่น้องเห็นแล้ว ว้าว อายะ อายะอายะอายะ โอ้โหพี่น้อง โอ้นี่ อายเห็นมันปู นี่นี่นี่ห้อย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  อาย พี่น้องเห็นบ่นั่นเห็นบ่เห็นนั่น เห็นบ่จ้าเห็นบ่จ้านั่นนั่นไอ้น่ะนี่นี่นี่ โอ้ยมันกำลังหน่อยๆอยู่จ้า นี่ กำลังหน่อยๆอยู่พี่น้อง นี่ โอ้ เอาไว้ก่อนจะเอาไว้ก่อน กำลังน้อยๆโอ้นี่ ถ้าใหญ่นี่มูนี่จ้ะ นี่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  นี่ แต่ข่อยสิบอกว่าพี่น้องเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ อีหยังนั่นมันคืออีหยังมันคืออีหยังล่ะพี่น้องเอ้ย นี่นี่นี่พี่น้อง อ่ะ พี่น้องพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อขวัญเอ้ยขวัญมา <laughs> ขวัญเอ้ยขวัญมาพี่น้อง นี่นี่จ้า นี่ นี่แม่นบ่นี่แม่นบ่นี่ ดอกนี้ก่อนละกัน ไปพี่น้อง ย่างแน่นนี่จ้า นี่ละจะของแท้ ของแท้พี่น้องนี่ ของแท้เลยจ้าโอ้ยดอกใหญ่ค่ะเห็ดผึ่งหวาน นี่ดอกหนึ่ง โอ้ยแม่กับลูกนี่ดอกหนึ่งจ้า โอ้พี่น้อง นี่จ้าเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ก็ดอกหนึ่ง นี่ก็ดอกหนึ่งจ้า โอ้ยพี่พี่พี่ ไปยังงาม ยังงามเลยพี่น้อง นี่ ไป เห็นบ่จ้าแล้วก็พุ่น โอ้ยมองนี้เดี๋ยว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  จำไว้ก่อนจำไว้ก่อน เดี๋ยวอีก อาทิตย์หนึ่งมา โอ้ยพี่น้องข่อยว่าแล้วข่อยว่าแล้วมองนี้ นี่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 อีหยังนี่ อ้ายข่อยยางวนเลยเด้อพี่น้อง นี่ อ่าอ่ะอ่ะอ่ะ เห็ดผึ่งหวานเหรอเด้อพี่น้อง นี่ โอ้ย สีน้ำตาลเหรอใหญ่สุดซ้ำนี่แล้วจ้ะกลุ่มนี้ นี่ อ่ะ น้องพี่น้อง นี่จ้า เห็ดผึ่งหวานสามดอกจ้า นี่พี่น้อง หมู่หนึ่ง ก็พ่อเลยจ้าพี่น้อง <laughs> โชคดีค่ะจ้านี่ มาเจอเห็ดผึ่งหวานหมู่หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดดอก แต่แกงเลยจ้ะ เมืองมีของแท้จ้ะดอกใหญ่ๆซ้ำนี่ ตัดขาพี่น้อง ตัดขาไว้อยู่ป่านี่ละจ้ะ แล้วก็สิถมไว้นี่ เสือไว้นี่โอ้ยขา นี่ละจ้ะ เสียง ไปให้พ่อปู่ เดี๋ยวเอาเห็ดผึ้งหวานไปให้พ่อปู่ดีกว่า นี่จ้ะ เดี๋ยวจะไปให้พ่อปู่จ้ะ ให้ป้าป้ากี้ป้าป้าสไตล์พีดป้าป้าอีฮับก็ฟุ้นเดินสไตล์พีดอีกิบเดียมอแกน เดี๋ยวไปให้พ่อปู่พรุ่งนี้ ไปจ้ะ ถมบัตรให้ไม่เสืออยู่เนี่ย เสร็จแล้วจ้าทุกคน ไปต่อจ้าถ้าเจออย่างแบบ อุบาลาช่องกับสิทายเห็นเมืองจะทุกคนแฮปปี้มีความสุขอีกแล้ว เนี่ย เจออยู่จ้าแฟบเฟอร์ลิงมันปู ปากปลาย โอ้ ใหญ่ยังสีนะอยากเจอแบบนี้นะใหญ่ๆยังสีจ้ะ นี่ ใหญ่ๆยังสีทุกคน หยามอดงามๆเนาะ ยังไม่ทันอันนี้จ้ะ ยังไม่ใช่ ต้องรอแป๊บหนึ่งเขากำลังมาแล้ว ป่านี้มี โชคดีมากเจอเห็นมันปู จ้าทุกคน ยึบ เจออีกแล้วจ้าดอกใหญ่เลยอันนี้ ใหญ่เหรอ ยึบย่างขึ้นเดินลง พี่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 เจออีกแล้วจ้ะ อืม อืม งามงามจ้ะ เห็นได้พ่อได้เก็บอยู่เด้อพี่น้องนี่ ฮึบ นี่จ้าเห็นบ่ อ้าว โอ้ ก็พ่อได้เก็บอยู่ นี่ดอกหนึ่งคุณดอกหนึ่งจ้ะ อืม ดอกหนึ่งกำลังหน่อยๆบ่ นี่จ้าเห็นว่าหมู่หนึ่ง ตัดขาจ้า เจออีกแล้วจ้า นี่อันดอกนี้ สองดอก อู้อู้ข่อยย่าง อ้าวข่อยบ่เห็นอีหลีเด้นี่ พี่น้อง โอ้ย งามคักนี่จ้า งาม นี่จ้าทุกคน งามคักจ้านี่เห็ดผึ้งน้อย งามงามงามพี่น้อง ป่าเห็ดเยอรมัน หญ้าก็งามเห็ดก็งาม พี่น้อง มาย่างในกันเลย นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง โอ้ พี่ โอ้บ่เจอ นี่ ใหญ่แล้วนี่ โอ้พี่น้อง มึงเกีย พูด เห็ดนี่หลายแห้งจะเห็ดเห็ดพึ่งหน่อย เห็ดพึ่งหน่อยหลายคัก ยางงาม พูน ตะมุตะมิเล็กๆนี่ โอ้ย กลมเงยกลมเงย พี่ วันนี้ไม่สวยอ่ะ อันนี้ใหญ่ละไม่เอาอันนี้ใหญ่แล้วไม่เอาจ้ะ นี่นี่จ้ะดอกนี้งามนี่จ้ะ เห็นว่าจ้ะเห็ดผึ้งแม่มด เห็ดผึ้งแม่มดอันนี้คือกรอบกรึบๆด้วยจ้ะอร่อยหัวสีน้ำตาลเข้ม ข้างล่างข้างล่างสีแดง ขาสีแดงสีนะจ๊ะ เวลาเขาตัด เวลาเขาตัดขาด้วยจ้ะทุกคน จะกลายเป็นสีไอ้น้ำเงินเห็นว่าทันทีเลยจ้ะมันจะกลายเป็นสีนี่ คือเห็ดผึ้งแม่มดกินได้กรึบๆรสชาติคล้ายๆเห็ดตับเต่าคิดว่า นี่จ้ะหนักแห้ง ดอกนี้ อันนี้มาก อันนี้ แกง เห็ดผึ้งแม่มดจ้ะนี่ อันนี้ใช่ไหม มีความคือออกขาอ่อนแท้ อันนี้ใช่อยู่ นี่ นี่ทุกคนเห็ดผึ้งแม่มดหลายค่ะ นี่ เยอะแห้งจ้ะ ว่าพี่น้องพุ่น ใกล้ๆพุ่นจ้ะขึ้นไปเลยจ้ะเอาคือมาก สูงอลาดแท้ อ่ะอ่ะอ่ะ โอ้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  มาสูงอลาดแท้พี่น้องนี่ละของแท้ ของแท้ อู้พี่น้อง เจอจ้ะเห็ดผึ้งหวานนี่ ของแท้จ้ะ หนึ่งดอก สองดอก พุ่นดอกหนึ่ง อ่า พี่น้อง โอ้พี่น้อง มันนี่หมาแห้งจ้ะ พี่ เสียง มาเก็บเห็ดในกันเลยจ้า ไป ฟิน ดอกใหญ่ค่ะพี่น้อง โอ้ ยา อีกดอกหนึ่ง อ่ หมานคัก อุ้ยนั่นดอกนึงหมานคักพี่น้อง เมืองเห็ดผึ้งหวาน สามดอก พอแกงเลยจ้ะ พอแกงเลยจ้ะทุกคนเย้นี่เลยจ้ะ อ่ะขุดหลุมก่อน โอ้ตัดขาตัดขาพี่น้อง อ๋อ โอ้ย ให้เจอหลายๆจ้ะจะเก็บไปฝากพ่อปู ไหน ดู นี่ แน่นๆนี่ เหลืองๆตัดออกเลยจ้ะทุกคน เห็นไหมจ้ะ นี่ นี่ดอกหน่อย โอ้มันมัน ตัดแล้วก็ถม เห็ดไข่มุกยังงามเลยพี่น้อง นี่ สามดอกกำลังงาม โอ้ข่อยบ่เก็บกิข่อยบ่กินจ้ะ ข่อยบ่กิน อ้าวพี่พี่ พี่คนไทยไปใส่นอ ทางนั้นเจอบ่นอทางนี้เจออยู่เด้ออู้พุ่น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 เจออีกด้านแล้วก็เจอแล้วไง นี่ นี่จะสี่ดอก เจอของดีอีกแล้ว เจอของดีอีกแล้ว คือมาอยู่คนเดียวเที่ยวได้ หวานจ้ะทุกคน ยะเก็บตัว เจออีกแล้วทุกคน งัดหน่อยๆ ออกห่างๆ มันปู เห็นค่ะออกห่างๆ เจอห่างๆ ทุกคน ดูความเขียว เดินมาลงมาหาป่า ป่าหญ้ามอดจะขึ้นไปข้างบนเป็นหญ้า บ่มีหญ้ามอด ป่าแห้งทุกคนบ่ค่อยมี ตัวเองก็เลยเดินลงมาจ้ะ พี่น้องเมืองที่เราจะป่า ป่าเห็ดป่าเห็ด โอ้ฝุ่นได้ฝรั่งฝุ่น ฝรั่งเขาพี่ยาวอยู่ทางฝุ่นโอ้นั่นนั่น โอ้ฝุ่นว่าเก็บเห็ดคือกันตัวนั้น นี่จ้าปลาเพิ่นมาย่างอันนี้ฝรั่งเพิ่นก็มาจ้ะทุกคน บ้านเขาไว้พักมายิงสัตว์ นาล่าสัตว์นะจ๊ะ มึง สร้างใหม่จ้ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันไหม ลองขึ้นไปดูจ้ะมันมีอีหยัง ปึ๊บ จะพาขึ้นไปดู อึ๊บ อืม โอ้ดีเลยทุกคน มึงจ้ะ เขาก็เอาไปนั่ง แล้วก็ จอบดูเนาะจ้ะ นี่ นั่งเล่ง ซาซิมาอันนี้จ้ะ ออกมาหากินเนาะตอนหนาล่าสัตว์ ช่วงนี้บ่แม่นเด้อจ้ะช่วงนี้บ่แม่นช่วงหนาล่าสัตว์เด้อจ้ะ ช่วงนี้น่าเก็บเห็ดจ้ะทุกคน นี่ ก็สิมีหมองนั่ง หมองนั่ง ก็นั่งหมองนี้ก็ ที่ว่างปืน ยิงสัตว์ ตั้งนะจ๊ะ ไว้อันนี้เล่งแล้วก็ เล่งเล่งก็มองมึงมองมึง มองดูสัตว์ออกมากินบ่ เขาก็เล่งมึงเล่งมึงเขาก็ แนมแนมเห็นแล้วก็ นี่จ้า มองที่เขาเอาไว้พักเวลา จะอันนี้ไว้เวลาหนาล่าสัตว์นะจ๊ะมันนั่งพักแล้วก็นั่งเล่ง ตอนแบบว่า แรงๆนะจ๊ะ น่าจะช่วงประมาณพฤศจิกายน พฤศจิกายนมกรานี่จ้ะ หนาหนาวสิเขาหนาหนาวนะจ๊ะไม่ไม่ล่วงสิเขาหนาหนาวนั่นแหละสิเป็นช่วงที่ล่าสัตว์จ้ะเฮากะ ดึกแรงๆมาเฮากับบ่ถ้าบ่จำเป็นก็อย่าเข้าป่านะจ๊ะเพราะว่ามันก็เสี่ยงเนาะมันก็อันตรายนะจ๊ะเวลาเฮามาย่างเพิ่นก็มาหาสัตว์จังซี่นะจ๊ะมาล่าสัตว์เพิ่นก็ ก็อันตรายคือช่วงหน้าที่ฤดูกาลล่าสัตว์เฮาก็ บ่ออกมานะจ๊ะเฮาก็อยู่บ้านแต่ช่วงนี้คือหน้าเก็บเห็ดก็คือ คนก็บ่มาล่าสัตว์ด้วยจ้ะทุกคน เดี๋ยว ยังไงเราก็ไปเก็บเห็ดกันต่อจ้า ขึ้นมาพักเหนื่อยแป๊บนึง สู้ๆจ้ะทุกคนสนุกคือเก่า เดี๋ยวไปต่อจ้า เดี๋ยวลงก่อนจ้ะทุกคนสูงอยู่ได้ล่ะคุณ ลงแล้วจ้าขึ้นมาดูวิว วิววิววิว ธรรมชาติมาก จ้าทุกคน เห็ดผึ้งหวาน อันนี้จะแบ่งไปให้พ่อปู่จ้ะนี่ ผึ้งหวานงามๆนี่จ้ะเสือไปให้พ่อปู่มื้ออื่น อันนี้ดอกใหญ่สิเอาไว้ตำแจ่วเพราะมันใหญ่นะขามันยังดีอยู่จ้ะ นี่จะเห็ดผึ้งหวานได้ประมาณนี่แค่นี้ละจ้ะ แล้วก็เห็ด มาโลเนอร์ดอกตะมูตะมีจ้ะ แล้วก็มีนี่จ้า เห็ดมันปู เห็ดมันปูพี่น้องได้อยู่ได้ซ้ำนี่จ้ะ ไปเจอเดินไปเดินห้าชั่วโมงได้จ้ะทุกคน เห็ดมันปูอันนี้จะผัดให้คุณสาคุณสากินเห็ดมันปู